อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ ชายาสนากตาพุทธาเจตวามรังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสารา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภาคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจัทกิเน โกนัญโยปิธิภาคสมิงโมคลาโนจวามเก ทากิเนสวเนไมหังอสุงอนันทราหุโร กาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร เนสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารินันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมา เสสาสิติมหาเทราวิชิตาจินาสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาชิลเตเชนะอังคมังเคสุชันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตตกังทาชังคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมารกัง หันทะโมระปริตัญจาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัปตปการรังกตา วาตปิตาทิชันชาตาภาหิรชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรมัจจามหิวิหารันตังมหิตเร สัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินปัญชเรติ คติกามหาพรหมาสิริเมตตาปัญจพุทธานะมามิหัง หะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา นะโมข้ากราบไหว้ พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง ชื่อว่าพระกกุสันโธ พระพุทธเจ้าองค์ที่สอง ชื่อว่าพระโกนาคมโน พระพุทธเจ้าองค์ที่สาม ชื่อว่าพระกัสสโป พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ ชื่อว่าพระโคตโม พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า ชื่อว่าพระอริยเมตไตรโย เมื่อดับจิตไป ขออย่าได้ไหลหลงตั้งจิตจำนงจงใจพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้พบพระเมตไตร ขอให้ไกลจากมารพระเกศพระแก้วพระจุฬามณี พระศรีสันเพชรพระองค์เสด็จเข้าสู่พระนิพพานพระพุทธเจ้าสั่งไว้ว่าให้ภาวนาทุกขังอนิจจังอนัตตา ปวงข้าขออุทิศชีวิตแด่พระรัตนตรัย ด้วยใจเคารพบูชา ปวงข้าจะรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ขอภัยพิบัติจงหมดไป ปวงข้าจะทรงไว้ซึ่งศีลธรรม ประจำใจให้มั่นคง ปวงข้าจะดำรงมุ่งตรงในพระพุทโธโพธิญาณ ปวงข้าขออธิษฐานให้บรรจบพบพระศรีอาน เข้าสู่พระนิพพานธานีนี้ด้วยเทอญ กายเยนวาจายวาเจตสวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคานหันตุอัจฉยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวาจายวาเจตสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคานหันตุอัจฉยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวาจายวาเจตสวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานหันตุอัจฉยันตังการันตเรสังวริตุงวสังเค อุกาสวันทามิพันเต สัพพังอาปาราทังคามะทะเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ